ถึงขั้นตอนสำคัญแล้วนะครับ นี่ เป็นไง เห็ดหอม น้ำราดของเราเอ้ย ว่าแม่นร้านอาหารจีนเหรอ นี่ เปลี่ยนเป็นปลากระพงว่าได้บ่ ราดน้ำลงไปครับ นี่น้ำเยอะๆ พอดีเลยน้ำ เรียบร้อย สวัสดีครับมื้อนี้นะครับ ผมกับมีปลานิลมานะครับผมกะว่าสิเฮ็ดปลานิลนึ่งซีอิ๊วนะครับนึ่งแบบธรรมดากะเฮ็ดกินหลายเทื่อแล้วนะครับสิต้มกะเบื่อแล้วนะครับมื้อนี้ก็เลยสิเฮ็ดเมนูใหม่ๆนะครับผมปลานิลนึ่งซีอิ๊วนะครับผมปลานิลตัวบักใหญ่เลยนะครับพี่น้องเป็นเมนูกับข้าวก็ได้เป็นเมนูกับแกล้มก็ดีนะครับไปปลานิลตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเบิ่งนี่ตัวใหญ่เลย นี่ผมสินึ่งเอาแต่อันนี้มันนะครับ ผมสิแล่เอาแต่เนื้อนะครับผมแล่เอาแต่เนื้อแล้วก็มานึ่งใส่ อันนี้เป็นแนวนึ่งของผมมันบ่มีหม้อนึ่งเนาะบ่มีหวดนึ่งบ่มี เอิ้นว่า เป็นอุปกรณ์นึ่งผมก็เลยเอาอันนี้มาประยุกต์เอาเนาะนึ่งใส่นี่ก็ปิดฝานะครับเดี๋ยวเรามาลงมือแล่ปลานะครับผม ผมก็สิแล่เอาแต่เนื้อเนาะ เพราะว่า อยากกินแบบ บ่ต้องมีกระดูกอะ แบบคำละ ตอนละคำละ ครับ แล่เอาแต่เนื้อเฮ็ดคือจั่งอั่นปลาจุ่มนะครับ เอาละครับพี่น้องผมก็แล่ปลาเรียบร้อยเนาะ ผมก็ล้างน้ำเปล่าแล้วแต่ว่าผม สิใส่นี่ครับเป็นเกลือกับน้ำตาลนะครับผสมกันนะครับ ผมสิมาล้างปลาอีกเทื่อนึงนะครับเพื่อ เฮ็ดบ่ให้มันคาวเนาะให้มันดูดน้ำออก นี่ เกลือกับน้ำตาล นี่ครับ สูตรเด็ด เดี๋ยวมันก็สิกัดดูดน้ำเอาความคาวออก อันนี้ก็เป็น ผมว่ามีข่าตะไคร้เนาะผมก็มีผักอันนี้ผมก็เอาสิใส่ผักอันนี้เพิ่มความหอมนะครับผม ผักอันผักชีหอมเนาะนี่ มันบ่มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ นี่ครับพี่น้องล้างเกลือน้ำตาลเรียบร้อยสะอาด เมืองอย่างสะอาดครับ ปิดไฟ ไฟอ่อนๆนะครับ นี่ สะอาดหมดจด มา ปิดฝาไว้ หม้อประยุกต์ รอครับ รอ รอต่อไป รอต่อไป เมื่อไหร่จะได้กิน <laughs> แซ่บ มันอาจจะบ่สวยงามแต่ว่าเน้นความแซ่บครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเปิดมึงครับผม ปลาของเรา แตงแตงแตง งามครับพี่น้อง เนื้อแบบเด้งๆเลยอ่ะ ดูดูดูสุกแล้วล่ะ นี่ เด้งๆเลย แบบแจ๋วมากเลยอ่ะ เรียบร้อยพอปิดแก๊ส นี่ครับบัดทีนี้เรามาเฮ็ดน้ำซีอิ๊วนะครับ นี่ ใส่ลงไปมีซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำ แล้วก็ซอสฝาเขียว ใส่ลงไป ใส่ลงไปในกระทะ เราสิเฮ็ดตัวนี้ไปราดน้ำปลา แล้วก็มีเห็ดหอมครับ นี่เป็นเห็ดหอม ใส่ลงไปเลย เห็ดหอมแห้งเนาะ ผมแช่น้ำไว้ นี่ รอให้เห็ดหอมสุก โอเคครับผม เติมน้ำตาลนิดนึง อุ้ย น้ำตาลก็บ่ออกว่ะ <laughs> เนี่ยไปตันเนาะ พอหวานเกิน ตามด้วย นี่ครับผงนัว โอ้ยแกบอกอีกแล้ว ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย โอ้คือหั่นเห็ดหอมตอนใหญ่แท้ นี่ละเต็มคำ เดี๋ยวรอราดครับนี่นะครับพี่น้องมหันกับเริ่มไทย <laughs> เฮ็ดน้ำราดเรียบร้อยแล้วนี่เห็ดหอมสุกเรียบร้อยน้ำ ซีอิ๊วของเฮาก็มีซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำ ซอสหอยนะครับใส่ผงชูรสลงไปใส่น้ำตาลลงไปนำ เสร็จแซ่บ นะครับ บัดนี้เฮาสิมาร่วนผักนี่ก็คือผักของเราเราจะเอามาร่วนกับน้ำมันนะครับผม ก็มีต้นหอมอันบักพริกแล้วก็ อันเอียงวะ ขิงซอยนะครับแล้วก็ อันนี้เขาเอิ้นอันกระชายบ่ กระชายขึ้นช่ายนี่ ครับผมเดี๋ยวผมสิมาร่วนใส่กระทะ น้ำมันจักหน่อยนะครับผม โอ้ยแซ่บครับแซ่บเนี่ยซิมแต่น้ำก็แซ่บแล้วหอมเฮ็ดอีหลีครับพี่น้องมึง ขั้นตอนต่อไปนะครับผม เราก็จะมา ร่วนผัก ใส่น้ำมันนิดนึง แค่นี้ เมนู ใหม่สำหรับช่องนุร้อยเอ็ดเนาะ เสนอเมนู ปลา ราด ซีอิ๊ว ใส่ลงไปเลย พอ ผัดชาผัดชา หอม <laughs> ตายตาย สวยงาม นะสีสันสวยงาม เรียบร้อย ของแซ่บ ต่อไปเลย นี่ ปลาของเรา นะ เราจะทำการราดแล้วนะครับผมแต่ว่าจานขึ้นหน่อยแต่ นี่เดี๋ยวเราก็ใส่นี่ลงไปเลย นี่ เปลี่ยนจากปลานิลเป็นปลาอื่นก็สิแซ่บเนาะ นี่ครับ เป็นไงครับ หน้าตา ยังไม่ได้ราดน้ำจิ้มนะครับผม เอ้ย น้ำซีอิ๊วนะครับ สวยงาม ถึงขั้นตอนสำคัญแล้วนะครับ นี่ เป็นไง เห็ดหอม น้ำราดของเรา เอ้ย ว่าแม่นร้านอาหารจีนเหรอ นี่ เห็ดหอมแบบตอนนี้ไงเลย กินแบบจุใจ นี่ แต่ว่าแซ่บบ่แซ่บก็บ่รู้ เปลี่ยนเป็นปลากระพงบ่ได้บ่ ราดน้ำลงไปครับ นี่ น้ำเยอะๆ พอดีเลยน้ำ เรียบร้อย เอาละครับพี่น้อง เสร็จแล้วครับ กับเมนูปลานิลนึ่งซีอิ๊วนะครับ เห็ดหอม มึก จั่งอาหารภัตตาคารเลยครับพี่น้อง โอ้ย กินจุๆ ไป เอาไปซิมกันนะครับ ไปกันเลยครับ มาซิมมันครับพี่น้อง นี่ เนื้อปลาของเรา นี่ครับ สีเลย วางใส่จาน เห็ดหอมหน่อย นี่ แล้วก็ราดน้ำหน่อย นี่ อ่ะ ชิมดู ว่ามันจะอร่อยสักแค่ไหน โว้ย มา น้ำราดจักหน่อยอีก ฉ่ำๆ หวานๆ แซ่บๆ นี่ เห็ดหอม เข้ากันเลย แต่ว่าคันเปลี่ยนเป็นปลาอื่น โอเคเลย กับแกล้มนี่ ครับ ขอสักหน่อย นี่ครับเนื้อปลาเน้นๆ น้ำราดหน่อย เห็ดหน่อย ครับ กินคู่กับผัก เห็ดหอม อร่อย เห็ด เนื้อปลาเน้นๆ ครับครับ ตามเลยเห็ดหอมเพราะว่า เห็ดหอมมันอุ้มน้ำดองไว้อยู่ แซ่บครับ เลือกครับ ผ่านครับเมนูนี้ครับ แต่ว่าคันเป็นปลาเอื้อนนี่ แบบเนื้อแน่นๆไหมแบบปลา ที่มันเนื้อแน่นๆน่ะ แห่งสุดยอดกว่านี้ครับแต่วันนี้ก็แซ่บเพื่อกันครับผ่านครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ ลุยต่อ